ครับวันนี้เดินทางมาถึง สวนเกษตร <laughs> สวนเกษตรสวนมะละกอพันธุ์ดีครับ ตอนนี้เขาปลูกกันไว้เยอะเนาะ ก็ คณะเดินทางมาเที่ยวชม สวนมะละกอ ก็กำลังจะรับแจกก้ามะละกอกันครับ
กอดิบไหม
ครับตอนนี้มีเจ้าของสวนคือคุณโยมวันชัย คุณโยมสุภาพ ศรีนวล
เนี่ยอย่างเงี้ย
ศรีนวล
ได้แล้วเนี่ยนะ
โยมอยู่บ้านอะไรนะโยม
จะขึ้น
โยมวันชัยบ้านอะไรนี่เรียกบ้านอะไรนะ
บันดอน
บ้านสันดอนตำบล
ตำบลแก้มอุด
เตรียมโอน
แก้มอ้นอำเภอ
จอมบึง
จอมบึงจังหวัด
ลาด
ราชบุรีตอนนี้ปลูกมะละกอไว้กี่ไร่ครับ ปลูกมะละกอไว้30ไร่50ไร่ ก็ตอนนี้มีมะละกอพันธุ์ดีครับตอนนี้กำลังจะแจก ให้กับ <laughs> แจกให้กับคณะที่เดินทางมาเยี่ยมชมครับ เป็นมะละกอพันธุ์ยาวและมะละกอพันธุ์กลมมีก้ามะละกอ
ครบคนยัง ไอ้ครบนะเดี๋ยวไปไม่ครบกันนะ
ของยาย
กี่คน
คือมาแบบ
แล้ว
ไม่ได้นัดหมาย มาแบบไม่ได้นัดหมายเลยไม่ได้เตรียมไว้
มากี่คน
<laughs> ไม่ได้เตรียมไว้ว่า
อันนี้ไปปลูกที่
จะชอบอะไรกันนะก็เลยมานั่ง
อันนี้ปลูกที่ลำปาง
คั ดเมล็ดมะละกอไว้ครับ
ใครอยู่ราชบุรีล่ะ
นั่งคัดมะละกอ
เนี่ยเหรอ
อยู่ที่ไหน
ไปแบ่งกันบ้านเอา
เดี๋ยวก็ ไม่ครบคนได้ไปก็ต้องแบ่งกับเขาหน่อย
<laughs> ครับได้ไปคนละ
แล้วอ่ะ
ได้คนละ
ยังไม่งอกเอา
สองสามต้นห้าต้นนะไปแบ่งกันไปครับ
เอาถุงมาใส่เอาใส่ไปในถุงก้นๆก็ได้อาจจะไม่งอกนะ
อย่าไปใส่รวมกันเอา
ครับที่นำมาให้ชมนี่คือสวนนี้เป็น สวนของ พี่โยมพี่นะโยมพี่สาวแท้ๆเลยนะ โยมพี่สาว ของหลวงปู่คือชื่อโยมสุภาพ นามสกุลเดิมก็วรวงศ์ตอนนี้มีครอบครัวเปลี่ยนนามสกุลเป็นศรีนวล ก็ ทำไว้เยอะ ปลูก ช่วงก่อนนู้นก็ปลูก มันสำปะหลังมันแก้วปลูกเผือก ตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนไปปลูกมะละกอ จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆครับ จะให้ดูอุปกรณ์การเกษตร อุปกรณ์การเกษตรก็จะมีท่อน้ำ เป็นท่อ PVC ที่ใช้ระบายน้ำไปยังต้นต่างๆตอนนี้เขากำลังเจริญเติบโตนะ อันนี้คือสายพันธุ์ เกษตรแท้ๆเลยนะ จะดูเห็นมีท่อ PVC อยู่นี่จำนวน มากมายเลยครับเป็นหลายพันท่อน <laughs> หลายพันท่อครับ ก็มีอุปกรณ์การเกษตร ทำสวนอย่างแท้จริง นี่จะเห็นได้นะครับ ก็สำหรับ ต่อน้ำไปยัง ต้นมะละกอแต่ละต้นแต่ละต้น พื้นที่อยู่ 40-50 ไร่นะ ก็จะมีรถไถ เล็กรถไถใหญ่ หลายอย่าง อุปกรณ์การเกษตร นี่ทำด้วยแรงกายของตัวเอง ไม่ได้จ้างทีมงานไม่ได้จ้างลูกน้องไม่ได้จ้าง ลูกจ้างนะทำเองทั้งหมดในครอบครัว ครอบครัวเราเนาะถ้าขยันทำอาหารกิน ก็จะมีอยู่มีกิน ไม่อดไม่จน ถ้าคนเราไม่ขยันไม่ยอม ทำอะไร นอนงอมืองอเท้าก็จะไม่มีอะไรได้ เลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัว ทำบุญ เมื่อเราทำแล้วมีได้กินแล้วก็ทำบุญทำทานในโอกาสต่อๆไป ครับก็นี่คือคณะศรัทธาสายบุญวันนี้มาพบกันด้วยแรงบุญ ด้วยแรงบุญนะถ้าไม่มีบุญก็คงไม่ได้พบกัน ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนาะถ้ามีโอกาสก็ มีรู้จักกันไว้มีโอกาสก็ไปพบปะ
เอาได้หลายค่ะ
เจอกันไปเจอกันได้ทุกที่เนาะ ก็สายบุญก็ขอโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทุกการทุกคนทุกท่านเถิดสาธุ
ไปเยี่ยมสวนมะละกอ